ดาราคนเดียวที่ออกมาโพสต์ให้กำลังใจเบสคำสิงห์ท่ามกลางดราม่า เรียกได้ว่าแฟนๆ ต่างยกให้เป็นสาวแกร่งแห่งปีเลยแหละค่ะสำหรับนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวคนดัง อย่างเบสรักวนีคำสิงห์เพราะหลังจากที่โดนจับตาเรื่อง unfollow Instagram ของยูทูบเบอร์หนุ่มแพทริกปาวริศก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าสำหรับทั้งคู่นั้นสถานะยังไม่ใช่แฟน เป็นคนคุย พี่เขาเข้ามาจีบ แต่เรื่องที่ unfollow นั้น เพราะจบความสัมพันธ์กันแล้ว และจบกันไม่ค่อยดี ซึ่งเรื่องนี้เบสก็ขอน้อมรับทุกอย่างเอาไว้เอง เพราะเป็นเราเองที่ไม่เข็ดและรีบเปิดเผยความสัมพันธ์ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย ล่าสุดนักร้องนักแสดงสาว จันจิ จันจิราหวานใจของมาริโอก็ได้ออกมาให้กำลังใจ ด้วยการโพสต์ข้อความว่า เหนื่อยใช่ไหม แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วนะ สู้ๆนะคนเก่ง พร้อมกับแท็กน้องเบส ว่า @เบสคำสิงห์เอาไปปิ้วๆทำเอาแฟนๆ ซึ้งใจในมิตรภาพของทั้งคู่เลยละค่ะ เพราะท่ามกลางดราม่าที่คนไม่อยากแสดงความคิดเห็น แต่ก็มีจันจิที่ออกมาโพสต์แสดงตัวให้กำลังใจน้องเบส เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเบสด้วยนะคะ เชื่อว่าคนเก่งแบบน้องจะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอน